สาม นิทธังคตสูตร ว่าด้วยบุคคลผู้เชื่อมั่นในตถาคต ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งเชื่อมั่นในเรา บุคคลเหล่านั้นทั้งหมดเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ บรรดาบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเหล่านั้น บุคคลห้าจำพวกมีความสำเร็จ ในโลกนี้ และบุคคลห้าจำพวกละโลกนี้ไปแล้วจึงมีความสำเร็จ บุคคลห้าจำพวกไหนบ้าง มีความสำเร็จในโลกนี้ คือหนึ่ง พระสัตตคตุปมะโสดาบัน สอง พระโกลังโกลโสดาบัน สาม พระเอกสีพีโสดาบัน สี่ พระสกทาคามี ห้า พระอรหันต์ในปัจจุบัน บุคคลห้าจำพวกนี้มีความสำเร็จในโลกนี้ บุคคลห้าจำพวกไหนบ้าง ละโลกนี้ไปแล้วจึงมีความสำเร็จ คือหนึ่ง พระอนาคามีผู้อันตราปรินิพพายี สอง พระอนาคามีผู้อุปหัจจะปรินิพพายี สาม พระอนาคามี ผู้อสังขารปรินิพพายี สี่ พระอนาคามี ผู้อสังขารปรินิพพายี ห้า พระอนาคามี ผู้อดทางโสตะอกนิฏฐคามี บุคคลห้าจำพวกนี้ละโลกนี้ไปแล้วจึงมีความสำเร็จ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งเชื่อมั่นในเรา บุคคลเหล่านั้นทั้งหมด เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ บรรดาบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเหล่านั้น บุคคลห้าจำพวกแรกนี้ มีความสำเร็จในโลกนี้ และบุคคลห้าจำพวกหลังนี้ ละโลกนี้ไปแล้วจึงมีความสำเร็จ นิทธังคตสูตรที่สามจบ